วันนี้ก็จะได้กล่าว ในเรื่อง ว่าด้วยชนะกรรมเป็นต้น ในกรุงราชคฤห์มีบุรุษคนหนึ่งชื่อว่าตาวะกาลกะ ได้ทำโจรฆาตกรรม รับอาสาฆ่าโจร โดยความเป็นเพชฌฆาตอยู่ถึง ห้าสิบปี ต่อมาภายหลังพวกอำมาตย์ก็ได้กราบทูลพระราชาว่า นายตาวะกาลกะแก่แล้ว ไม่อาจฆ่าโจรได้ พระราชาก็จึง ทรงตรัสว่าถ้าอย่างนั้น จงให้เขาออกจากตำแหน่งนั้น พวกอำมาตย์ก็ให้เขาออกจากตำแหน่งนั้นแล้วก็ตั้งผู้อื่นไว้ในตำแหน่งนั้น ฝ่ายนาย ตาวะกาลกะได้ทำกรรมนั้นอยู่ตราบใด ก็ไม่ได้นุ่งห่มผ้าใหม่ ไม่ได้ทัดดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม ไม่ได้กินข้าวปายาต หรือการอาบน้ำ ขัดสีกายให้สะอาดได้ นายตาวะกาลกะนั้นจึงคิดว่า เราได้อยู่ด้วยร่างกายอันเศร้าหมองมานานแล้ว จึงสั่งให้ภรรยา ต้มข้าวปายาตแล้วให้ถือเอาเครื่องอาบน้ำไปที่ท่าน้ำอาบน้ำดำเกล้าแล้วก็นุ่งผ้าใหม่ลูบไล้ด้วยของหอมทัดดอกไม้แล้วกลับมาบ้าน มาเห็นพระสารีบุตรเถระเจ้าแล้วก็ดีใจด้วยคิดว่า พอเราออกจากกรรมอันเศร้าหมองเราก็ได้เห็นพระ จึงนิมนต์พระเถระเจ้า ก็จึงนิมนต์ท่านไปที่เรือนของตนถวายข้าวปายาตอันปรุงด้วยเนยใส ใหม่ๆและก็น้ำตาลกรวด พระเถระเจ้าก็กระทำอนุโมทนาแสดงธรรมให้ฟังเขาได้ฟังอนุโมทนาแล้ว ก็ได้อนุโลมิกะขันตี คือได้ทำจวนจะสำเร็จพระอริยะเจ้าเมื่อตามไปส่งพระเถระเจ้ากลับมาก็ถูกแม่โคลูกอ่อนขวิดให้ถึงซึ่งความตายในระหว่างทาง แล้วก็ไปเกิดในดาวดึงส์สวรรค์ ภิกษุทั้งหลายได้ทูลถามพระพุทธเจ้าว่านายโจรฆาตได้ออกจาก กรรมอันเศร้าหมองในวันนี้ ก็ตายในวันนี้เขาไปเกิดที่ไหนพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ทรง ตอบว่าเขาไปเกิดในดาวดึงส์สวรรค์ ภิกษุทั้งหลายก็จึงกราบทูลว่า นายโจรฆาตฆ่าคนมานานแล้ว เหตุไรพระองค์จึงตรัสอย่างนี้ ผลแห่งบาปกรรมไม่มีหรือพระเจ้าข้า ตรัสตอบว่าภิกษุทั้งหลาย พวกเธออย่ากล่าวอย่างนี้ นายโจรฆาตนั้นได้อาศัยกัลยาณมิตรที่มีกำลัง คือได้ถวายบิณฑบาตแก่พระธรรมเสนาบดี ได้ฟังคำอนุโมทนา ได้อนุโลมิกะขันตี แล้วจึงได้ไปเกิดในดาวดึงส์สวรรค์ ครั้นตรัสดังนี้แล้วก็จึงได้ตรัสว่านายโจรฆาตในเมืองนี้ ได้ฟังถ้อยคำที่ดีแล้ว ได้อนุโลมิกะขันตีแล้ว ก็ได้ไปรื่นเริงในดาวดึงส์สวรรค์ดังนี้ เรื่องนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าการได้ ทำบาปมาครั้งก่อน แล้วก็ได้มาพบกับ พระสารีบุตร ซึ่งเป็นพระธรรม เสนาบดี นะก็ ทำให้ บุคคลที่ได้ สร้างกรรมมานะก็คือนายตาวะกาลกะนั้น ถือว่าโชคดีนาทีทองของชีวิต ได้ถวายข้าวปายาตอันปรุงด้วยเนยใสใหม่ๆแล้วก็น้ำตาลกรวด นะถวายแก่พระเถระเจ้า นะแล้วก็ได้สดับรับฟังธรรมะ นี่เองก็จึงทำให้ ผลแห่งการฟังธรรมนั้น นะได้ เกิดอนุโลมิกะขันตี แล้วก็ได้หลุดพ้นจากห่วงแห่งกรรม นี่ก็แสดงให้เห็น ถ้าหากว่าเราได้มีโอกาส ประสบพบกับพระผู้มีศีล หรือว่าพระที่ท่าน เป็นผู้สำเร็จ ในฌานต่างๆหรือจะเรียกได้ว่าเป็นเนื้อนาบุญของโลก เป็นพระที่ประพฤติชอบปฏิบัติดีนะก็นับว่าเป็น สิ่งที่เรียกได้ว่าโชคดีสำหรับผู้ที่จะได้มีโอกาส ถวายภัตตาหาร ฉะนั้นญาติโยมได้สดับรับฟังในเรื่องนี้ ก็คงจะได้เกิดสติเกิดปัญญา ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายขอเจริญพร